สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดีวันสงกรานต์ปีใหม่ลาวเนาะ อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย สงกรานต์ปีนี้ต่างปีกาย หนาว ครั้งแรกนี่แหละ ปีแรกที่ว่าอากาศหนาว มันหนาวมันเย็น สงกรานต์เนาะ ปกติเนี่ยมันสิฮ้อน มันสิแดด มันสิฮ้อน ปีนี้ผัดว่าหนาว เปลี่ยนไป หมากม่วง บ่ได้ดอกดอก มันบ่ค่อยจับ มันสิเป็นม่วงแอปเปิ้ล เป็นแล้ว เฮาปลูกในมัน บ่ได้ปลูกอันนั้นดอก ปลูกใน บ่ได้ปลูกไอ้อิหยังดอก ต่อตา ปลูกธรรมชาติเลย แอปเปิ้ล ลำไยก็หาก็เป็นดอก สังเกตว่าหนาวหรือบ่หนาวนี่ ลมต้นค้อ ต้นค้อในข้างเฮือนเลย หากบ่เป็นหมาก ต้นบักใหญ่ก็บ่เป็นหมาก จะเป็นหยัง ต้นค้อต้นผู้บ่ บ่แม่นต้นแม่บ่ บ่เคยเป็นหมากจักเทื่อ แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กับข้าวเฮา มีหยังหลาย ปิ้งปลา ตำบักถั่ว ผักอีตู่นะ ผักอีตู่มันงามงาม ผักแกบ ตำบักถั่ว ส่วนมาเฮาบ่ได้กินดอก กินบ่เป็น กินผักอีหยังก็ ผักอีตู่กับบักถั่ว กลืนลูกกลืน
หนาวแท้วะ เย็น อากาศเย็น
หนาว
อากาศหนาวเนาะ หนาวจนหมากนาว จนหมากนาวแตกเลยเดี๋ยวนี้ เย็น มันเย็นละเย็น เย็นละเยือก สบายดีพี่น้อง ยังบ่พร้อมบ่
ปลาตัวเพลงหำลุงหั้นนะ ลูกสาวก็สิเมืออยู่บ้านแหละพี่น้องเอ้ย สงกรานต์สิเมืออยู่บ้าน อยู่บ้านโนนหัง อยู่บ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่พุ้นแหละ บ้านเกิด สิมาเล่นกับน้าสาว <laughs> หมู่น้าสาว <laughs> เป็นทั้งหมู่ เป็นทั้งไง เป็นทั้งหลานนะ ทั้งสองอย่างเลย ไปนำกันได้เสย อยู่พี่เอาก็บ่อยากให้ไปดอกเพราะว่า อันหนู หมู่กับหมู่รุ่นเดียวกับเด็กน้อยเนาะมีแต่เด็กน้อย แถมไปก็อยากไปอยากไปแถวหมองเล่นนงเล่นน้ำอย่าตายน่ะเด็กน้ำที่ละ
แน่นอน
ฮะ
อืมอืม เนาะ
โลกส่วนโตสูงและลูกสาว
บ่กินมาเลยเลย
กิน คืนมาหามันสิกินเท่าไหร่เขานี่ สงกรานต์หนาว บางหม่องกับฝนตกได้เมื่อคืนนี่นะ แต่ว่าบ่ได้ตกเบิดแต่อยู่บ้านเฮานี่ตกพรปล่อยๆเนาะ คิดว่าสิแห้งผ้าก็ห้องอยู่ ก็บ่ตก ตกหน่อยหนึ่ง หม่องอื่นพอตกจนว่า น้ำไหลเลน เนาะแล้วหนทาง ว่าบ่เหลือดอกสงกรานต์นี่แหละหลังสงกรานต์ เพราะมันว่ามันสิตกทุกภาค พยากรณ์อากาศนะ ตกทั่วไทยทั่วประเทศ ทั่วลาว ก็บ่ดีเลยหลังสงกรานต์ สิได้สามอย่าง ฉีดยาฆ่าหญ้าโอ้ย มีแต่เงินทั้งนั้นเลย
ตกกระสามันนะ
ฮะ
บ่กินซะบ่เดี๋ยวนี้
กิน
ฮะ
กิน กลืนไหมครับกลืนไหม อมเข่าอีละมอนี่เฮ้ย ถูกมึงดูฮะถูกงามๆดู โอ้สิบอกมาถูกงามๆ
ดูดู โอ้ฮะโอ้ โอ้
มันบอกนั่น
เบิ่งกล้องดู
บ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยค่ะ บ๊ายบายเด้อ
ตา
หมายความร่วมมือเลยมื้อนี้
คือกับเอื่อยบ่จัก
หมายความร่วมมือเลย
หากระตื่น แต่ก่อนแล้วร้อนที่กินเถอะตา ตาปาน
ปลาเซ่วะ ปลาน้ำเกิน
ปลาเหรอ ปลาของใครกันนะ
ปลาคลองขึ้นมา ปลากระสังน้ำคลอง
เออสั่งมาได้แล้ว ตัวเดียวนี่ก็50 50 ปลาย 2 โล 35,000 ตอนพออีตุ่มเขามันงาม มันบ่ได้เป็นแห่น่าจะขายแพง
งามอยู่มันหักบ่เหม็น สงกรานต์ก็ อยากไปเที่ยวทางใดบ่ปวด หรือว่าเฒ่าแล้วบ่
ไปสงขลา มันจะบ่มีเงิน ไปสงขลาแหละแต่ละปี ไปความว่า หาน้องนางจันทร์เขาไปแต่หึงเลยเนาะ นั่นบอก ไป2 ปีเลย ไปตั้งแต่ปีเขาปิดอันซุยเห็นเด้เขาออกมาได้อันนี้ ไปแต่พุ่น ไปแล้วไปติดในซุยเห็นเด้ คนหลาย
แม่น
แต่พุ่นแล้วก็ไปเลย ช่วงนั้นเขาก็เปิดซุยเด้เขาก็เปิดบ่เฮิง จัดงานหยัง
อืม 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 อืม
เจ้ามันเป็นหยังมันโดดอะไรคือว่า โดดอยู่หันบ่แล้ว จักสาเหตุมันมาจากไส
มันจำมันหน่อยไหม
เบิ่งดำโดดโดดคราวเดียว ปึ๊บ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  เพราะว่าเวลามีงานเนี่ยเอาเสือปลาเนี่ยมาเห็ดหนังหุ่น มันไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ถึงเวลามีงาน มันถือตัวกัน
ซื้ออยู่ใช่
ตลาด มีเป็นบางมื้อนะ
มันได้มีตลอด นี่มัน
มีบางทีก็บ่มีนะ
มันสิปลาสดคือปลาเขาขายใน ตลาดมันยังดิ้นบ้าๆ
จะตายมาหรอ
มีปลาเสกแห้งมาก แล้วมันตายได้จะมือจะขึ้น
มันมาไกลเลย ลาพระจากพี่น้องเอ้ย
บายบายมาครับลูกบายบายเลยเด้อ เดี๋ยว
บ๊ายบายตาบ่ได้เบิ่งนะ
พูดพูดทูทูเลยเร็วทู
เออ